โตโน่บุกห้องนอนคุณแม่เซอร์ไพรส์วันเกิดกลางดึกณิชาร่วมแจมด้วยค่ะ เป็นวันเกิดอีกปีหนึ่งนะคะที่เรียบง่ายและก็อบอุ่นเต็มไปด้วยคนที่รักของคุณแม่สุดลมโชยคำวิไลศักดิ์คุณแม่ของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ค่ะ ล่าสุดนะคะโตโน่และก็ต้องตาน้องสาวสุดที่รักวางแผนเซอร์ไพรส์วันเกิดของคุณแม่ด้วยการยกเค้กไปเป่าถึงห้องนอนกลางดึกหลังจากกลับจากการถ่ายละครเสร็จโดยมีณิชาณณิชาร่วมแจมและอวยพรวันเกิดให้คุณแม่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนด้านของคุณแม่สุดลมโชยนะคะก็ได้โพสต์คลิปเบื้องหลังที่ลูกๆตั้งใจเซอร์ไพรส์พร้อมข้อความไว้ว่าทำไมถึงทำกับฉันได้ฮ่าฮ่าขอบคุณทุกคนที่มาเซอร์ไพรส์แม่กว่าจะกลับถึงบ้านก็ดึกดื่นขอบคุณมากๆนะคะรักสุดหัวใจลูกชายแม่ค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ